สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองการเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ มาดูราคาทองคำนะครับนะตามคาดการณ์นะครับว่าเมื่อวานนี้นะราคาทองคำน่าจะขยับตัวสูงขึ้นนะตามกระแสข่าวนะครับปู่ Warren Buffett นะครับ นะเจ้าของ Berkshire Hathaway นะครับนะได้เข้าซื้อหุ้นนะครับเหมืองทองคำนะครับเอ่อ Barrick Gold จำนวน ยี่สิบเอ็ด ล้านหุ้นนะครับมูลค่ากว่า ห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับล้านเหรียญนะสหรัฐนะครับ ก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยขยับตัวสูงขึ้นนะฮะจากเมื่อวานนะอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับสี่สิบนะก็ขึ้นไปจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับดอลลาร์ต่อออน อันนี้ก็เป็นตามคาดการณ์นะครับนะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะเพราะว่าทั่วโลกก็ฟังข่าวนี้อยู่ พอเล่าให้ฟังนะครับปลายอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยข่าวนี้เป็นข่าวที่ เป็นกระแสโลก แต่นี้บอกนะครับทิศทางทองคำในมุมมองส่วนตัวนะในระยะกลางและยาวยังขึ้นอยู่ นะแล้วก็นะครับคุณปู่วาเลนเนี่ยก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะในการที่คาดการณ์นะมอง เรื่องทิศทางนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อแกไปซื้ออะไรก็มักจะกำไร นะ เหมือนการแกซื้อเหมืองของแกเนี่ยก็แปลว่าแกก็มองแล้วนะว่ากำไรทิศทางนะน่าจะไปทางบวกอยู่ ก็ทำให้นักลงทุนนะครับนะหลายคนอาจจะเริ่มขยับเข้ามาดูนะฮะ นะอาจจะซื้อทั้งทองคำด้วยซื้อทั้งหุ้นทองคำด้วย นะเพื่อไม่ให้ตกกระแสนะฮะ นะบางทีเป็นแบบนี้ครับ ก็แน่นอนครับก็เป็นข่าวชิ้นสำคัญที่ทำให้นักเก็งกำไรระยะสั้นนะครับกองทุนรายใหญ่นักลงทุนรายใหญ่เนี่ยสามารถเอาเนี้ย นะมาทำประโยชน์ได้ โดยการที่ ทำให้ราคามันขึ้นสูงนะฮะแล้วก็มีการตั้งนะครับแนวรับไว้ เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นสูงๆต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะมีข่าวอย่างนี้ออกมานะมันจะทำให้ นักเก็งกำไรเนี่ยใช้ โอกาสและจังหวะนี้นะครับในการฉกฉวยการทำกำไร คราวนี้พวกนักลงทุนรายย่อยเนี่ยนะเขาเปรียบเสมือนกับเหาฉลามนะฮะนักลงทุนรายใหญ่กองทุนรายใหญ่ก็เหมือนฉลามนะฉลามนะผู้ มีพละกำลังนะเหาฉลามนี่ก็คือต้องตามดีๆนะ เข้าออกให้ดีๆก็แปลว่าใครจะเล่นเก็งกำไรระยะสั้นน่ะต้องจ้องหน้าจอไว้ดีๆนะครับเฝ้าไว้ดีๆต้องใช้เวลาข้างนอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยอม นะบางคนเขายอมอ่ะนะเขาบอกว่าไม่รู้เศรษฐกิจแบบนี้ทำอะไรดีนะไปเก็งกำไร ทองคำดีกว่านะบางทีบางชั่วโมงนี้ได้ทีหลายพันนะครับ บางคนนะขายเยอะๆทีได้เป็นหมื่น นะผมก็เคยเจอเหมือนกันนะเคยไป นั่งเฝ้าหน้าจอแบบนี้แล้วคุยกับคนที่มาซื้อขายนะครับ เขาก็ได้กำไรวันละเป็นหมื่นเหมือนกัน ก็เรียกว่าการเก็งกำไร แต่ว่าจะเสียเวลาเยอะมากนะ บางคนมาตั้งแต่เช้า <laughs> ตั้งแต่ร้านเปิดรอจนถึงเย็นนะครับ ก็อันนี้มันเกิดในภาวะที่เศรษฐกิจไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยมันเป็นลักษณะเรียก safe haven นะ เป็นหลุมหลบภัยนะครับ ถึงแม้บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นนะ เป็นอะไรนะ uncivilized man คนที่ไม่มีอารยธรรมไปซื้อ จริงๆทุกคนเนี่ยมันเป็นมนุษย์ มนุษย์ก็จะมีความรู้สึกต้องการความมั่นคง ความปลอดภัย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรียกว่า insurance นั่นเองนะครับ มันก็เป็นจังหวะของทองคำนะ ช่วงนี้ที่วิกฤตต่างๆ ทางเศรษฐกิจการเงินวิกฤตโควิด สิบเก้า วิกฤตสาธารณสุข วิกฤตการเมืองสังคม การชุมนุมประท้วงต่างๆ มันทำให้คิดไปได้ว่านะครับ เสถียรภาพทางเศรษฐกิจการเงิน การเมืองสังคมภูมิศาสตร์โลกเนี่ย มันไม่ดีนะ ผู้คนก็จะมุ่งเข้าไปหาที่ปลอดภัย ก็เรียกว่า safe haven นะครับนะ หลุมหลบภัย ดูอย่างคุณปู่วาเลนนะครับ ธรรมดาแกไม่สนใจทองคำนะฮะ วันนี้ก็ยังเข้าไปซื้อหุ้นนะครับของเหมืองทองคำ เพราะแกมองออกว่า demand หรือความต้องการนะครับนะของทองคำในตลาดโลกเนี่ยน่าจะเพิ่มสูงขึ้น และทำให้ราคาหุ้นนะครับก็ขึ้นด้วยนะ มันเป็นวิธีการมองของแกนะครับ เพราะว่าคนเหล่านี้เขาจะมีวิสัยทัศน์นะครับในการมองนะ ถึงว่าแกไม่ชอบทองคำนะ แต่แกก็ชอบผลตอบแทนของทองคำนะฮะ ถึงเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านพินิจพิจารณาก่อนนะ จะเข้าซื้ออะไรก็แล้วแต่ ใครจะไปเก็งกำไรระยะสั้นก็แล้วแต่ ดูข้อมูลให้รอบคอบนะครับ เตือนกันด้วยความหวังดี ว่ามีนักเก็งกำไรก็จะฉกฉวยโอกาสนะครับนะ จังหวะเนี้ยในเรื่องของข่าวสารในการทำกำไรในการตั้งแนวรับนะครับ เวลามันขึ้นสูงๆต้องระมัดระวังนะ แต่ถ้าเกิดใครจะซื้อในระยะกลางและยาว ผมมองว่ายังเป็น insurance ซื้อได้ฮะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะของสินทรัพย์ท่านนะครับ ทิศทางระยะกลางและยาวจนถึงปลายปีนี้ยังขึ้นอยู่นะ ซึ่งผมเคยคาดการณ์ว่าราคาที่ผมคาดการณ์ด้วยเทคนิค regression อนุกรมเวลาราคาปลายปี หกสาม นะอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ก็ยังซื้อได้อยู่นะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ